หรือว่า โบกงวงแล้วก็ โชว์เล็บออกมาลูกแม่
เร็วๆเลยครับไปจอดเลยครับ กี่ตัว
ตัวนั้นน่าจะเป็นวัย
พี่เน่งไม่กลัวเหรอจ๊ะ โทษนะ
รถแบตหมด เกลี้ยงอาร์ตก็ออกแบตของอาร์ตก็ไม่มี ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องมาจัดกล้อง เซ็ตกล้องให้ทั้งสองชุด ที่ออกมาก็จะมีพวกเครื่องอาบน้ำ
ไปดูฮะ พี่ครับ